คุณผู้ชมคุณผู้ฟังยังจำพรรคที่ชื่อรวมไทยสร้างชาติได้ไหมครับ
พอจำได้ค่ะ ยังไม่ได้ปิดตำนานไปนะ หลายคนคิดว่ามันจะปิดตำนานไปซะแล้ว
ครั้งหนึ่ง
อืม
ดรแลมโบ้กระโดดออกมา
ค่ะ
ประกาศเลยพรรคนี้ ผมตั้งเองกับมือ
ค่ะ
พรรคนี้จะมีพระผู้ใหญ่ทางการเมืองมาร่วม ในการสตาร์ทมัน
อืม
อย่างเช่นพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาสดังนี้เป็นต้น
ใช่ค่ะ รอวันเปิดตัว รอวันเปิดตัว
ดังนี้เป็นต้น
อืม
ครั้งนั้นจำได้เลย ครั้งนั้นดรแลมโบ้มีการแพรมๆชื่อผู้ใหญ่บางคนออกมานอกจากพีรพันธ์ยังมีชื่อปองพลอดิเรกสาร
ค่ะ
จำได้ใช่ไหม
วันที่เขาประกาศวันแรกมีชื่อนี้เลยอืม
ดรแลมโบ้บอกว่าพรรคนี้ตั้งขึ้นมาเพื่อเป็น ฟูกทางการเมือง เป็น springboard ทางการเมืองที่จะรองรับลุงตู่ให้ได้ไปต่อ
ค่ะ
โดยไม่ต้องง้อ
พลังประชารัฐเหรอ
พลังประชารัฐ
เออ
พลังประชารัฐปัญหาเยอะใช่ไหม
เออ ก็มีพรรครองรับเลย
ปัญหาเยอะใช่ไหม
ไม่ต้องมีปัญหา
ก็ตั้งรวมไทยสร้างชาติขึ้นมาเพื่อเป็น นั่งร้านทางการเมืองอีกหนึ่งนั่งร้านในการที่จะประคองให้ลุงตู่ได้ไปต่อ
เออ มีที่มีทาง มีที่ไปต่อได้ มีพรรค อืม
ดรแลมโบ้ประกาศว่าทุนรอนไม่ต้องห่วง ไหลพักๆมากองตรงหน้าละ
<laughs> เออ วัน
แกพูดถึงขนาดนั้น
วันนั้น วันนั้น วันนั้น
การเมืองใครบอกไม่ต้องใช้เงินโกหกเท่านั้นแหละมันต้องใช้เงิน
และเยอะด้วย
ใช้มากใช้น้อยอีกเรื่องหนึ่ง
อืม แต่ต้องใช้เยอะด้วยถ้าจะไป
ตรงนี้ไม่ได้แปลว่าจะซื้อเสียง
อืม
ตรงนี้หมายความว่าแค่ ธุรการทางการเมือง
เออ
พรรคในความเป็นพรรคการเมืองมันต้องมีงานทางธุรการ
มีธุรการ มีสำนักงาน มีสาขา
ต้นทุนค่าใช้จ่ายทางด้านธุรการทางการเมืองมันก็มหาศาลอยู่แล้ว
ใช่
ถูกไหมฮะ
มีสำนักงานต้องมีสาขาพรรคในพื้นที่อะไรต่างๆเหล่านี้มันก็มีค่าใช้จ่ายทั้งสิ้นค่ะ
จะให้ใครมาอยู่ด้วยก็ต้องดูแลชีวิตเขาด้วยถูกไหม
เออ เขามาทำงานให้อ่ะ
โอเคประมาณนั้นประมาณนั้น
อืม ฟรีไม่มีในโลก อืม
แต่ในเวลาต่อมาดรแลมโบ้เกิด สะดุดปมหวยออนไลน์
เออ
เซเซแซหัวทิ่มเลย
ใช่
แทบจะหลุดออกนอกวงโคจร สปอตไลท์ไปเลยโอเค
ก็จำเป็นอะต้องเอาตัวเองออกไปก่อนอะ
หลังจากนั้นก็มีข่าวว่ารวมไทยสร้างชาติ
อืม
อาจจะต้องชะงัก
ไม่ได้เกิด
อาจจะไม่ได้เกิด ที่จริงมันก็ตั้งอยู่แล้วล่ะ
อืม ตั้งเรียบร้อยแล้วไง อืม
แต่แต่แต่มันคงไปต่อได้ยากด้วยเหตุผลนานับประการหลายประการด้วยกัน
หมายถึงก่อนหน้านี้นะ
ก่อนหน้านี้
ก่อนหน้านี้มองว่าโอ๊ยใส่ไม่ได้ไปต่อแล้วพับแผนไปละ ที่ไหนได้
แต่อยู่ๆ แต่อยู่ๆ คณะกรรมการรักษาการของของของรวมไทยสร้างชาติ
ค่ะ
เขาตั้งเป็นพรรคการเมืองแล้วนะ
ใช่ค่ะ ตั้งเป็นพรรคมีคณะ
เขามีหนังสือ
ผู้บริหาร
เรียกประชุมใหญ่วิสามัญครั้งที่หนึ่ง สองพันห้าร้อยหกสิบห้าในวันที่
สาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สาม สิงหานี้นะคะ จัดที่สโมสรราชพฤกษ์ถนนวิภาวดีรังสิตค่ะ มีรายละเอียดวาระการประชุมด้วยนะ วันนั้นว่าจะประชุมอะไรยังไงบ้าง
โอเค ประมาณนั้น
อืม
ว่ากันว่าวันนั้นจะได้เห็น ตัวจริงเสียงจริงที่จะประกอบร่างกันกัน ขึ้นมาเป็นพรรครวมไทยสร้างชาติ
อืม
อย่างเช่นพิรพันธ์สารีรัฐวิภาค
ค่ะ คนนี้เขาบอกว่าจะมานั่งหัวหน้าพรรคเลยนะ อืม
อย่างเช่นเอกนัฏพร้อมพันธ์
อืม
บุตรบุญธรรมของลุงกำนัน
ใช่ค่ะ อดีตสสกทมค่ะ คุณเอกนัฏค่ะ
ประชาธิปัตย์
ใช่ค่ะ
อย่างเช่นวิทยาแก้วพลาไดอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขอดีตสสนครศรีธรรมราชพรรค
จากประชาธิปัตย์ จากประชาธิปัตย์เช่นกันค่ะ
อย่างเช่นดรวีรชัยวีระเมธีกุล
นี่อดีตรัฐมนตรีกระทรวงวิทย์นะ
และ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 เป็นอดีตสสปาร์ตี้ลิสต์ของ
ประชาธิปัตย์ปชป
เข้าใจแล้ว
อืม
เข้าใจแล้วทำไมดรวีรชัยวีระเมธีกุลอยู่ๆก็ขายก๊อกจากประชาธิปัตย์
ค่ะ อืม
อย่างเช่นดวงฤทธิ์เบญจาธิกุลชัยรุ่งเรือง
นี่เป็นอดีต
คนนี้เป็นใครคนนี้เป็นอดีตเลขาธิการพรรครวมพลังประชาชาติไทย ของลุงกำนัน
ใช่ค่ะ
ลาออกจากเลขาพรรครวมพลังประชาชาติไทย
เพื่อการนี้
กระโดดมาเป็นอีกหนึ่ง ไม้ค้ำยันที่พรรครวมไทยสร้างชาติ
รวมไทยสร้างชาติ ค่ะ
นี่ก็คือ ตัวอย่างห้าบุคคลที่เป็น keyword key man ทางการเมือง
ขับเคลื่อน
ที่จะเปิดตัวในวันที่สามสิงหาคม
ใช่ค่ะ ใช่ จะมาขับเคลื่อนรวมไทยสร้างชาติอย่างจริงจัง ใช้คำนี้เลย อย่างจริงจังต่อไป
ถ้าวันนั้น บุคคลทั้งห้าไปปรากฏตัวจริงๆมันก็ absolutely
ใช่ค่ะ
มันเป็นสัญญาณลั่นกองรบพูดกันตามจริงนะ
ค่ะ
ทุนรอนในการทำพรรคการเมืองใหม่เนี่ย มันมากองรอที่พรรครวมไทยสร้างชาติไว้เรียบร้อยแล้วล่ะ
อืม
อยู่ที่จะบริหารจัดการไอ้เงินกองนี้ไอ้ทุนรอนก้อนนี้ที่ระดมมา ที่เขาให้มาโดยเสน่หา
อย่างไร
อย่างไรเท่านั้นเอง
ใช่ นี่ไง เดินหน้าแล้วไง รีสตาร์ทแล้วไง นับหนึ่งนับวันแล้วไง
<laughs>
<laughs> เออ ถ้าทุนรอนพร้อมก็ไม่ใช่เรื่องยากนะคะ ก็หาแค่ big name นะคะ วันนั้นก็รอรุ้นกันจะมีเกิด big name อื่นๆอีกหรือเปล่า
ในความเป็นพรรคการเมือง ทุนเป็นเรื่องสำคัญแต่ไม่ใช่ปัจจัยเดียว
ค่ะ
ในความเป็นพรรคการเมืองจะสตาร์ทได้จะอะไรอย่างไรได้มันต้องมีปัจจัยอื่นประกอบด้วย
ค่ะ
ถูกไหมฮะ
ค่ะ เช่นอะไรคะ
เอาเป็นว่าเอาเป็นว่าไอ้เจ้าพรรคเนี่ย
อืม
กลับมา restart มาอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
และถ้าบุคคลทั้งห้าเป็นของจริง
ค่ะ
และไปปรากฏตัวจริง
ค่ะ
เครื่องมันก็คงจะติด
โอ้ย น่าจับตามองนะ การเมืองจะคึกคักขึ้นนะคะ
แต่แต่จะขับไปได้ไกลขนาดไหนก็ต้องรอดูถูกต้องไหมฮะ
ใช่ค่ะ คนจะถามกันต่อนะ แล้วลุงตู่จะเลือกพรรคไหน มีพรรคมาให้เลือกเยอะเหลือเกิน อืม
ไม่เป็นไรไงแต่ในที่สุดนะภายใต้กติกา ภายใต้กติกาภายใต้กติกาสสพึงมีและกติกาสูตรหารห้าร้อย
ค่ะ ค่ะ
ถ้าจะก๊อปปี้กลยุทธ์แปดแบงค์พันของรวมพลังเอ๊ะรวมรวมพรรคเพื่อไทย
เพื่อไทย เพื่อไทยเขาทำมาก่อน
มันคงไม่น่าเกลียดมั้ง
ไม่เป็นไรนี่ไม่ได้สงวนสิทธิ์ไม่ได้ไปจดลิขสิทธิ์อะไรก็ทำกันได้
แต่ครั้นี้ผมคิดไกลไปถึงขนาดไหนรู้ไหมผมคิดไกลไปถึงขนาดเผลอๆอาจเผลอๆก็อาจจะใช้รวมไทยสร้างชาติ
ยังไงคะ
เป็นศูนย์กลาง
ค่ะ
แล้วก็จับบางพรรคเข้าไปควบรวม
อ๋อแล้วก็มาอยู่ตรงนี้
ไทยภักดีจะไปควบรวมได้ไหม
อ๋อ
ดังนี้เป็นต้น
เออเป็นไปได้นะสูตรนี้คุณ
พรรครวมพลังของลุงกำนัน หัวหน้าพรรควันนี้ชื่อดรอเนกเหล่าธรรมทัศน์
ใช่ค่ะอาจารย์อเนก
จะไปควบรวมด้วยไหม
อ๋ออันนี้ก็เป็นไปได้นะสูตรนี้ก็น่าคิดนะน่าจับตานะ
น่าจับตานะ น่าจับตานะ
การเมืองไม่มีอะไรแน่นอน
ไทยภักดีรวมพลังจะไปควบรวมกับรวมไทยสร้างชาติหรือไม่
ค่ะ
เพราะขณะนี้ดูเหมือนเอ่ออะไรต่อมีอะไรมันไหลไปรวมกันอยู่ตรงนั้น
ค่ะ
ทุนรอนก็ไปกองอยู่ตรงนั้นนั่นนี่
แหมถ้าทุนพร้อมนะมันก็น่าเนอะอืมที่จะไปรวมกันเนี่ยอ่ะต้องจับตาค่ะต้องจับตารวมไทยสร้างชาติ